สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนาโคกพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกเบิดคืน โอ้ ดีพี่น้อง นาโคกหว่านทันเนาะ หว่านก่อน เอ่อ พ่อใหญ่กานต์หว่าน โอ้ จำบ่ได้ละหว่านวันที่หยังเนาะ เดี๋ยวต้องไปไล่เบิ่งซะก่อน <laughs> แต่ว่าข้าว เอ่อ ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องนี่ อืม ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะ เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ อาจจะบ่ฮอดเดือนดอก เพราะว่ามันน่าจะหว่านต้นๆเดือนมิถุนานั่นแหละพี่น้อง หว่านต้นเดือนมิถุนานี่ล่ะ อืม เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนพี่น้อง ฝนตกเบิดคืน น้ำมันหง มันพอดีเลยพี่น้อง ข้าวก็ยาวเบิดล่ะ เออ ข้าวก็ยาวเบิดล่ะ เบิ่งติล่ะ อู้ น้ำขาวเป็นดาดอยู่ แต่ว่า อ่า ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง แบบนี้เนี่ย ฆ่าหญ้าได้อยู่เนี่ย คุมหญ้าได้อยู่เนี่ย ถ้าแบบนี้เนาะครับเนาะ อ่า แต่ว่าไฮ่ ไฮ่เทิงๆนี่โอเคอยู่ แต่ว่าไฮ่ ไฮ่นี่ก็ อ่า มันต่ำฝั่งนี่ มันน้ำมันก็จะค่อนมาฝั่งพี้ล่ะพี่น้อง เอ่อ ทางพู้นก็บ่ค่อยมีน้ำเท่าใดดอก ทางพู้น อู้ อู้ มื่น อืม พู้น ทางพู้นบ่ค่อยมีน้ำเท่าใดดอก เทิงๆพู้น แต่ว่าฝั่งนี้มันต่ำเนาะครับเนาะ อืม ฝั่งนี้มันต่ำ เพราะว่าประตูน้ำมันอยู่หม่องนี้ ก็เลยให้มันต่ำหม่องนี้ แต่ว่าเบิ่งเข้าแล้ว มัน มันสูงกว่าน้ำเบิดแล้วพี่น้อง น้ำหลายกว่านี้ก็ยังได้ฮับได้อยู่ เออ ถ้าน้ำหลายกว่านี้ก็ยังฮับได้อยู่ บ่เป็นหยังพี่น้องนี่ ถ้าน้ำหลายกว่านี้ก็ยังบ่เป็นหยังพี่น้อง อืม น้ำหลายอยู่ ไฮ่ใต้ยังบ่ทันมีเท่าใด ไฮ่ใต้ แต่ว่าปีนี้ข้าวนาโคกออกพอดีคัก บ่ถี่บ่ห่างพี่น้อง อ่า ถี่ก็ถี่แน่หั่นละ แต่ว่าหม่องมันห่างมันก็ห่างเนาะ นาหว่านเนาะครับเนาะ เอ่อ จะ มันบ่คือจับวาง บ่คือดำดอกพี่น้อง ถ้านาดำมันก็จะกำหนดได้ ความถี่ความห่าง แต่นาหว่านมันก็หม่องหว่านถี่แน่มั่ง หว่านปนกันแน่ เอ่อ ซุ่นกันแน่น่ะละ อืม มันก็จะมีหว่านถี่หว่านห่างหั่นล่ะเนาะ แต่ว่านาหม่องนี่ประมาณหกไร่เจ็ดไร่เนี่ยแหละพี่น้อง เฉพาะหว่านข้าวเจ้าใหญ่นี่ อ่า ทางใต้นี่ ไฮ่หนองนี่ ประมาณหกเจ็ดไร่นี่แหละ เออ ประมาณหกเจ็ดไร่นี่ เอ่อ ข้าวเบิดไปสามสอบพี่น้อง สามสอบ สี่สอบ สี่กระสอบพี่น้องนี่ ข้าวสี่กระสอบ อืม ข้าวทั้งหมดสี่กระสอบ อืม แล้วมันก็ยังเหลือในคุอยู่ดอกเนาะ สามสอบกว่านี่ล่ะ สี่สอบนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สู่ปี แต่ว่าข้าวเป่าเด้พี่น้อง ข้าวพ่อใหญ่กานต์เป่าเบิดเนาะ มันมีแต่เม็ดเต็งตรงๆเต็งๆ เออ แต่ว่าพันธุ์ข้าวมันก็โอเคนำนั่นล่ะ พันธุ์ข้าวมันก็เกิดดีพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ ตามันบ่บอดเนาะครับเนาะ ข้าวบ่ได้ บ่ได้โดนน้ำโดนฝน ข้าวมันก็ตากแห้งแน่พี่น้องเนาะ ข้าวปลูกเฮาตากแห้งๆจักหน่อย อ่า ตอนที่หม่องใดที่เฮาจะเอาเป็นข้าวปลูกไว้ เฮาก็มันคาแห้งคาต้นเลย อ่า อย่าฟ้าวเกี่ยวนั่นนะ ตอน ตอนเกี่ยวนั่น ให้มันสุกเหลืองเบิดซะก่อนพี่น้อง ให้มันเสมอกันซะก่อน แล้วค่อยให้รถมาเกี่ยวเนาะ หม่องใดเป็นข้าวปลูกนั่น อืม ถ้าเป็นข้าวขาวก็ ถ้าเป็นเฮาเอาจะ เอา เอาจะไปขายสดเฮาก็ อ่า ข้าวสุกกล้วย พอดีพี่น้อง น้ำหนักได้ เออ อันนั้นล่ะ เกี่ยวโลดไปขายโลด น้ำหนักดีพี่น้องเนาะครับเนาะ เพราะข้าวตอนนั้นก็ราคาบ่สูงเท่าใดดอก นี่แหละครับนาโคกพ่อใหญ่กานต์พี่น้อง เอ่อ น้ำเต็มเบิดล่ะ เออ ทางใต้นี่น้ำเต็มเบิดล่ะ อืม แต่ว่าถ้าฝนตกมาใส่อีกมันก็ดีครับ นาที่ข้าวสูงๆแบบนี้ล่ะ แต่ว่าข้าวที่หว่านใหม่แบบของพ่อลุงทางพี้นะ ฟากพี้นี่ อ่า ถ้าเป็นของแบบพ่อลุงทางพี้เนี่ย ถ้าฝนตกมาหลายๆก็บ่เป็นผลดีดอกพี่น้อง ข้าวถ้ามันหงมันก็เน่าหั่นล่ะข้าว เพราะว่าเบิ่งแล้วข้าวยังบ่ทันเกิด เอ่อ พาไปเบิ่งพี่น้อง เอา พาไปเบิ่ง นี่ ข้าวบ่ทันเกิดเด้พี่น้องนี่ เออ ข้าวบ่ทันได้เกิดอยู่นี่ เห็นบ่ กำลังแตกหน่อ กำลังอันนี้นะเนี่ย กำลังแทงมา บางต้นก็แทงมาแล้ว เออ กำลังสิเกิดนี่ แต่ว่าถ้าน้ำหงหลายๆ น้ำหงขาวๆแบบนี้นี่ เห็นบ่ ขนาด โอ้ อาเจาะอาแจะนี่ก็บ่เกิดคือกันเด้พี่น้องนี่ ข้าวเน่าคือกันแบบนี้ ส่ำนี้ก็ข้าวเน่าละ เออ แต่ถ้ามันขาวเป็นดาดเต็มไฮ่นี่ เตรียมหว่านใหม่โลดพี่น้อง เตรียมหว่านใหม่เบิดโลด เพราะว่ามันน้ำมันหลายโพดเนาะ ข้าวมันเน่าพี่น้อง ข้าวมันเน่า สูบออกก็จักสิทันบ่ทัน เพราะน้ำดินมันก็เป็นตมเบิดละพี่น้อง อืม หาข้าวปลูกไว้เตรียมโลดพี่น้องนี่ อืม อันตรายอยู่ อันตรายอยู่เนาะ แบบนี้ ถ้าฝนตกมา เพราะว่ามืดท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้ามันก็ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง เออ ถ้ามันพายุบ่ออกนี่ก็ ถ้า ถ้าฝนยังตกอยู่นี่ก็ โอ้ เรียบร้อยคือกัน ถ้าข้าวหว่านใหม่แบบนี้เนาะครับเนาะ อืม ว่านาพ่อใหญ่กานต์ เอ่อ นาโคกก็โอเคอยู่ ถือว่าหว่านถูกจังหวะมันอยู่พี่น้อง เอ่อ นาห้วยก็กำลังเกิด นาห้วยนี่ก็ถือว่าโอเคผ่านแล้วล่ะ เพราะว่ามัน มันเกิดเบิดแล้ว มันแทงหน่อเบิดแล้วพี่น้อง น้ำก็ยังบ่ทันหงเนาะครับเนาะ เอ่อ น้ำก็ยังบ่ทันหง ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์รอดมันสูงแล้วล่ะ ก็รออีกจักหน่อยพี่น้อง รออีกสักเจ็ดมื้อนี่ก็จะ เอ่อ ส่ำ สองสามนิ้วขึ้นมาแล้วก็โอเคแล้วพี่น้อง เอ่อ สบายใจได้ละเนาะครับเนาะ เอ่อ อันนี้ไฮ่หนองไฮ่ฝายพี่น้องนี่ ไฮ่หนองไฮ่ฝาย ข้าวก็เกิดดีๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าทางกลางเห็นบ่นั่น ทั้ง ทั้งกลางนั่น เอ่อ เป็นแพนั่น ผักบุ้งทั้งนั้นเด้พี่น้อง <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดกับผักบุ้งเนาะครับเนาะ นี่ผักบุ้ง เออ ผักบุ้งพี่น้องเนี่ย ผักบุ้งนั่นน่ะ เต็มหนึ่งพี่น้อง เต็มหนองหนึ่ง แฮ่งไถ แฮ่ง แฮ่งไถ ก็แฮ่งเกิดหลายพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มาถอนออก ถ้าเฮาบ่มาหลกออก บ่มา บ่มาถอนออกนี่ ก็แฮ่งหลายพี่น้องนี่ อืม มันแผ่ไปเรื่อยๆเด้เนาะ มันแผ่ไปเรื่อยๆ มีทางเดียวก็คือหายาดูดซึมมาพ่นตอนเฮาจะหว่านข้าวนะพี่น้อง เออ จั่งซั้นน่ะ พ่นเบิดเลย เบิดไฮ่เลย โอ โอเคอยู่จั่งซั้นน่ะ เออ มันจะบ่เป็นหยังข้าวเนาะ เออ พอผักบุ้งมันจะตายหอดฮากหอดเหง้าอยู่ แบบนั้น แต่เล่นสารเคมีหลายอันตรายอยู่เด้พี่น้อง แต่ระมัดระวังเอาเด้อ ถ้าไผสิเล่น ถ้าไผจะพ่นเนาะครับเนาะ เบิ่งหญ้าคันแทแต่ละแฮ่งบ่มีงัวเด้พี่น้องนี่ หญ้าคันแทก็แฮ่งงามแล้วบัดนี้ มาตัดมาหยังเอาก็ได้ล่ะ อืม แฮ่งงามบัดนี้ เบิ่งผักบุ้ง โอ้ย ผักบุ้งก็เครือบักยาวบักยาวบักงามหนึ่งพี่น้อง เก็บไปกินซุมื้อก็บ่ไหวเนาะ <laughs> ผักบุ้งแดงพี่น้อง นี่ อันนี้ผักบุ้งแดงบ่แม่นผักบุ้งปลูกเด้อนี่ อันนี้ไฮ่นี่ก็มีนี่ ทาง ทางพี้คือกันนี่ ไฮ่ทางเทิงนี่ ผักบุ้งคือกัน กำลังไปเครือพี่น้อง เออ ถ้ามีเวลาหลายๆก็ มาถอนเนาะพี่น้องเนาะ มาถอนออกโลด อืม มาถอนออกโลดนั่นน่ะ ข้าวก็กำลังงามพี่น้อง ข้าวกำลังงามเลย เอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดน้อผักบุ้งนี่ เออ มันมียาปราบผักบุ้งอยู่เด้ มียา มีสารเคมีปราบผักบุ้งอยู่ ปราบผักบุ้งอยู่ อืม แต่ว่าบ่ได้เอามาพ่น บ่มีซื้อ บ่มีเงินซื้อ <laughs> บ่มีเงินซื้อ นี่แหละครับ ทางพี้ก็โอเคอยู่ข้าวเนาะครับเนาะ เออ นาโคก แต่ว่าน้ำยังบ่ทันฮอดทางพี้พี่น้อง น้ำมันฮงทาง ทาง ทางใต้ อืม อันนี้ต้องน้ำหลายๆพุ้นละ มันถึงจะฮงได้ อืม นาโคก หญ้ากอนี่ก็คือเกิดงามแท้ หม่องนี่บ่ได้ปั่นเด้พี่น้อง มันเป็นก้อนขี้ไถอยู่นี่เด้นี่ นี่เพิ่นเว้นไว้ จักเพิ่นเว้นไว้จั่งใดนี่ เว้นไว้ เว้นไว้หม่องนี่ นี่ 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 เว้นไว้ เว้นไว้ บ่ได้ปั่นนี่หม่องนี่ บ่ได้ปั่นพี่น้อง นี่ หัวมุมนี่บ่ได้ปั่นนี่ ก้อนขี้ไถโจโกเจเกนะนี่ เออ อันนี้ที่ข้าวมันเกิดเพราะว่าข้าวมัน ไอ้ดินมันสะลงไปซื่อๆดิพี่น้องเห็นบ่ มันจะเว้นไว้นี่เลย เป็นเดิ่นเลยนี่ ข้าวมันบ่เกิด หม่องมันก้อนขี้ไถมัน มันสูงเนาะ มันก็บ่เกิดพี่น้อง อืม เว้นปั่นไว้ <laughs> อืม ปั่นบ่ทั่ว ปั่นบ่ทั่ว เอาละครับ พามาเบิ่งนาโคกเนาะครับเนาะ ฝน เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย อ่า ฝนตกทั้งคืน น้ำหลายเนี่ยครับ อ่า เป็นผลดีต่อข้าวสูงๆแบบนี้ แต่ว่าบ่เป็นผลดีกับข้าวที่หว่านใหม่ ข้าวกำลังเกิดนี่ เออ อันนี้บ่ได้เลยพี่น้อง น้ำหลายอยู่แล้ว ไปหว่าน เออ น้ำมันมีอยู่แล้วเนี่ยนะ เออ ดินมันซุ่มอยู่แล้ว พอฝนตกลงมาแห้งๆแบบนี้ก็เฮ็ดให้น้ำฮงแล้วบัดนี้ ดินมันอิ่มโตเบิดแล้วเนาะ เออ ระมัดระวังเด้อ เบิ่งช่วงจังหวะเวลามานำพี่น้อง เบิ่งช่วงฟ้าฝนนำ ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะครับเนาะ ตามอุตุตามพยากรณ์นำ อ่า เดี๋ยวช่วงคนที่ยังบ่ทันได้หว่านก็อย่าฟ้าวหว่านพี่น้อง ช่วงนี้ฝน เอ่อ ลมมรสุมมัน มัน มันกดลงมาอยู่เนาะ อีกบ่กี่มื้อก็จะทิ้งช่วง ฝนก็จะทิ้งช่วง มันก็จะแล้งอยู่พี่น้อง มันจะแล้งอยู่ ให้มันแดดสักสองสามมื้อแล้วค่อยไปปั่นไปหยัง มันจะบ่ได้เสีย อ่า เมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะครับนะ หาซื้อก็บ่ไหว <laughs> มันแพง ตอนนี้ข้าวราคาแพงแล้วพี่น้อง เออ เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ